โถครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Troll Bomb Tower นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อ map ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ หรือหรือคนส่วนมากที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วครับ เพราะว่า map มันค่อนข้างดัง ตรงนี้มีคนเกรียนเยอะครับ แต่ว่าผมน่าจะผ่านได้ โอเคครับ ผ่านมาแล้ว เราต้องรีบไปครับก่อนที่ระเบิดมันอาจจะสุ่มมาที่มือผมนะครับผมอาจจะโดนระเบิดตายได้ตอนอยู่บนที่สูง ตรงนู้นนะครับ วิ่งครับตอนนี้ผมอาจจะต้อง speedrun แบบนี้เพราะว่า มันเป็นเป็นแบบที่ต้องเน้นการจบให้ไว ง่ายสุดเท่าที่จะทำได้ อย่าให้ระเบิดเข้ามือ ผมขอแค่นี้อย่าให้ระเบิดเข้ามือ โอเคครับผมรอด ไปกันต่อ ตรงนี้เป็นรางเลื่อน ตรงนี้กระโดดธรรมดา ปีนบันไดหน่อย กระโดดมาตรงนี้ ถ้าระเบิด มันระเบิดปุ๊บ มันจะต้อง มีคน สุ่มโดนระเบิดอีกซึ่ง หวังว่าจะไม่ใช่ผมครับ เสียงของคลิปนี้อาจจะเบาๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผม ไม่มีไมค์ครับตอนนี้ อีก ยี่สิบเจ็ด วิ โอเค ผมก็รอดมาได้อีกครั้งหนึ่ง จากการสุ่มระเบิด กระโดดจึ๊บจึ๊บชั้นสีแดง อีกห้าวิครับผม จะ โอเคครับตอนนี้อาจจะเริ่มสุ่มระเบิดมาอีกแล้ว ต้องรีบไปแล้วครับตอนนี้ จังหวะนี้เราต้องรีบไป เราเราจะต้องรีบไปก่อนที่ระเบิดจะสุ่มโอเคเขาระเบิดสุ่มแล้วผมรอดครับ วิ่งขึ้นไปกันต่อ ตรงนี้กระโดดออมครับ อีกสิบวิ มันจะสุ่มใหม่แล้ว โอเคครับถึงตรงนี้แล้วที่ผมน่าจะต้อง ระวังอย่าให้โดนเลเซอร์เลเซอร์นี้ถ้าโดนทีเดียวนี่ ตายนะครับแถมพื้นตรงนี้เป็นพื้นลื่นๆด้วยผมก็ต้องกระโดดไปเรื่อยๆโอเคครับดูเหมือนว่าผมก็ จะรอดอีกแล้ว ใช่ไหม โอ้ โอ้โห ไกลจัง โอ้ ผมถึงแล้วครับ จุดสิ้นสุดของ แมปนี้ อ้าว ยืนบนนี้ไม่ได้ ยืนตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ